สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม Sketchup วันนี้จะพาเพื่อนๆน้องๆนะครับมาออกแบบในส่วนของหลังคาทรงต่างๆนะครับก่อนอื่นก็เปิดแบบฝึกหัดที่มีให้โหลดในเพจห้องเรียนออนไลน์ก่อนนะ เปิดขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาสร้าง จากนั้นเพื่อนๆน้องๆก็ เปิดไฟล์เปล่า Sketchup นะครับไปที่หน้าเดสก์ท็อปเนี่ยไปกดเปิดจากตรงนั้นนะครับ เอาขึ้นมาไว้ก่อนนะ เปิดไฟล์เปล่าขึ้นมาก่อนนะประมาณนี้นะอ่ะโอเค เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ตัวแรกที่เราจะลองฝึกสร้างก็คือ Curved Roof เนี่ยนะครับ ตรงนี้ไปดูที่ว่า Curved Roof เนี่ยเป็นหลังคาแบบไหนในท้องตลาดใน หน้างานจริงนะครับ ก็จะเห็นนะฮะอันนี้คือภาพที่เห็นนะเป็นลักษณะของการออกแบบนะครับหลังคาที่มีส่วนโค้งนะประมาณนี้นะครับ ก็เข้ามาดูได้เราจะเห็น หน้าตาของเขาก่อนนะ จากนั้นก็ไปดูกันนะครับผมโอเค ก่อนอื่นนะครับ คลิกไปที่งานตัวนี้ก่อน แล้วก็ Ctrl C Ctrl C นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ใหม่ของเรา จากนั้นก็ Ctrl V ก่อนนะครับ แล้วก็วางไว้ก่อนเนี่ยไม่ต้องระเบิดนะครับ ไม่ต้อง export เพราะว่ามันจะง่ายในการ ฝึก สร้างนะครับ โอเค เราต้อง stand by อะไรไปบ้างในหน้าต่างเปล่าที่เราจำเป็นจะต้องใช้งานในแบบฝึกหัดนี้ ตัวแรกก็คือนะครับ view ตัวที่ 2 คือ tag เนี่ยเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ง่ายๆนะครับไปที่ view นะครับไปที่ toolbar นะครับที่มีติ๊กเครื่องหมายถูกด้านหน้า อันนี้คือเราเปิดขึ้นมาแล้วจะเห็นนะครับ view อันนี้ติ๊กขึ้นมาแล้วก็ tag 2ตัวนะ จากนั้นเมื่อเปิดขึ้นมาก็คลิกซ้าย ค้างแล้วก็ลากเข้ามานะครับ คลิกซ้ายค้างลากเข้ามา standby ไว้ตรงนี้ก่อน โอเคนะ จากนั้นนะครับในการใช้งานพื้นฐานที่เราจะทำการปรับมุมมองไปที่ Camera ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก Perspective เนี่ยนะเป็น Parallel Projection นะครับ แล้วก็ทดลองนะครับ อันนี้จะเป็น front อันนี้จะเป็นรูปด้านนะครับ Top Front Side นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะเราซูมขึ้นมาเห็นรูปทรงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คขนาด แล้วก็ลองสร้างกันดูเลยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับผมไปที่ ในส่วนของ Dimension ก่อนนะครับ ผมจะพาสร้างก่อนเดี๋ยวเขียนเดี๋ยวสร้างแท็กมาเก็บชิ้นงานอีกทีหนึ่งนะครับ คลิกไปที่ตรงนี้แล้วก็เลื่อนเมาส์มาเช็คก่อนนะครับ ดึงลงมา นี่นะครับ แล้วก็ คลิกที่ตรงนี้ ให้แน่ใจว่าอยู่ประมาณกึ่งกลางนะครับ ดึงออกมาจะได้ประมาณ 7.51 ประมาณนี้ก่อนนะครับ จากนั้นลองสร้างนะครับเส้นที่เราจะเห็นส่วนโค้ง จะช่วยให้เราสามารถออกแบบส่วนโค้งได้ ก็เลื่อนเมาส์นะครับ ปกติผมจะใช้คำสั่งลายแต่ที่ตรงนี้กึ่งกลางนี่นะฮะประมาณกึ่งกลางเห็นไหมมันจะมีจุด 3 จุดอยู่นี่ นี่นะครับ คือเงื่อนไขของมันเนี่ย อันนี้คือคลิกที่จุดที่ 1 แล้วก็เลื่อนเมาส์มาคลิกตรงนี้นะครับ กด escape ไปคลิกจุดที่ 2 เลื่อนเมาส์มาตรงนี้นี่นะครับ อันนี้คือจุดกึ่งกลางนะครับ จุดกึ่งกลางเนี้ยมันจะ ทำให้เราเห็นองศา นะครับ จากนั้นก็คลิกตรงจุดนี้แล้วก็เลื่อนเมาส์มานะครับ หรือจะเลื่อนเมาส์มาผ่านตรงนี้มาก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้ เพื่อจะใช้ไม้โปรไม้โปรเนี่ยนะครับ เพื่อเช็คองศานะครับ โอเค จากนั้นก็เช็คความยาวนะครับ ไม่ใช่ความยาวสิ ระยะจากจุดนี้นะครับ โดยใช้ dimension นี่ ดึงออกมาครับ โอเค เราจะเห็น detail ประมาณนี้ก่อนนะครับอ่ะ สร้างได้เลยไหมสร้างได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะขอเก็บ ในส่วนของชิ้นงานที่สร้างขึ้นมาใหม่ก่อน ก็ ไปที่ Windows เลือก Default Tray Show Tray นะครับ แล้วก็คลิกไปตรงหัวข้อ Tag นี่นะครับ กด Add Tag ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ dim ก่อนนะครับ dimension นะฮะ dim dim นะครับ ติ๊กไปเป็นแท็กใช้งาน ยังไม่ใช่เป็นแท็กใช้งานสิ แล้วก็สร้างอีก ตัวหนึ่งนะครับ เป็น profile นะครับ profile ผมติ๊ก profile เป็น layer ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก่อนโอเค จากนั้นก็ คลิกที่ dim นะครับ ไม่ใช่สิ selection นั่นแหละ เลือก dim นี่นะครับ กดปุ่ม Ctrl เราก็เลือกตัวนี้ไปด้วยนะครับ เอาไปไว้ที่ dim นี่นะครับ ให้มันอยู่ใน layer dim ฮะ พออยู่ใน layer dim แล้วทดลองปิดนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นตัวนี้จะเป็นเส้นโปรไฟล์นะครับ คลิกชิ้นงาน กดปุ่ม Ctrl คลิกชิ้นงานตัวถัดไป คลิกชิ้นงานตัวถัดไป แล้วก็ไปไว้ใน layer profile นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับจากนั้นเปิด dim ขึ้นมา โอเค นะครับ ผมจะพาสร้างก่อนนะครับ ก็ติ๊กที่ layer profile นะ ให้แน่ใจว่าเราติ๊กที่ layer profile นะครับ ไปที่คำสั่ง line เห็นนะฮะ ผมคลิกตรงจุดนี้นะ แล้วผมก็เลื่อนเมาส์มา ป้อนค่านะครับ 8.71 enter ครับ ประมาณนี้ก่อน จากนั้นก็เลื่อนเมาส์ขึ้นไปนะครับ ผมจะใช้ค่า 7.51 เลยนะครับ 7.51 นี่นะครับ มาตรงนี้นะครับ 8.71 enter นะครับ แล้วก็ลากลงมาเลย แต่ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ สร้างเส้นไปที่ offset offset ผมใช้คำสั่งนี้นะเนี่ยฮะ แต่ที่ตรงนี้ อันนี้ผมจะ offset เข้าไปเพื่อจะได้ระยะ จริง ๆ มันใช้ move ก็ได้ แต่ผมชอบใช้ offset ป้อนค่า 1.23 enter นะครับ อันนี้คือระยะความสูงจากตรงนี้ แล้วจะได้จุดกึ่งกลางตรงนี้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค จากนั้นผมใช้ไม้โปร ไปที่ไม้โปรนะครับ แต่ที่กึ่งกลางตรงนี้ครับ เราเลื่อนเมาส์มาตรงนี้ฮะ นี่นะครับ อันนี้เราจะสร้างเส้นนะครับ เพื่อหาองศา แต่เราต้องเช็คองศาตัวนี้ก่อนนะผมจะพาเช็คก่อน ใช้ไม้โปรคลิกที่ตรงนี้นะครับแล้วเลื่อนเมาส์มาที่ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็คลิกเลย ปึ่ง แล้วเราก็เลื่อนเมาส์มาใส่ตรงนี้ฮะ ปึ่งนะครับ เราจะเห็นค่าเห็นไหม 38.2 38.2 ก็คือค่าแรกนะครับ ถัดจากนั้น คลิกตรงนี้ใหม่ นะครับแล้วก็แตะตรงนี้นะครับนี่แล้วก็เลื่อนเมาส์มาตรงนี้ครับคลิกเลย จะได้เท่ากับ100นะครับ 103.6 103.6 นะครับโอเคเราอันนี้เราทราบแล้วนะครับ โอเคมาเริ่มใหม่นะโอเคนะครับก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็ลากมาที่ตรงนี้ เส้นนี้เท่ากับ 38.2 กด Escape ออกไป แต่ตรงนี้นะครับเลื่อนเมาส์มา คลิกซ้ายเลื่อนเมาส์ขึ้นไปนะครับป้อนค่า 38.2 Enter ไปครับจะได้เส้นแรกก่อน จากนั้นนะครับคลิกตรงจุดเดิม นะครับแล้วก็คลิกตรงนี้ ต้องใช้ปากกาจดแล้วล่ะจะง่ายกว่า มาที่ตรงนี้จะเท่ากับ 103.6 นะครับ 103.6 นี่เอา ตัว Z นะครับ 103.6 นี่ 103 103.6 นี่นะครับจะได้เป็นเส้นแบบนี้ออกมาโอเค ประมาณนี้นะจากนั้นค่ารัศมีก็ใช้ dimension จับเลย เอาสุดเลยนะฮะจนถึงตรงนี้นะครับนี่ดึงออกมา นี่นะครับเราจะได้ 6.68 6.68 นะครับจากนั้นก็ทีนี้ไปใช้คำสั่ง วงกลมนะครับใช้เป็นพายนะครับคลิกจุดนี้นะครับดึงออกมาในทิศทางนี้ป้อนค่านะครับ 6.68 enter ไปจากนั้นก็เขียนเลยมันจะมาแตะที่จุดตรงนี้ฮะนี่เราจะได้เส้นนี้ออกมา นี่นะครับเป็นแบบนี้ โอเคจากนั้น นะครับเราจะมาลบออกนะครับทีละส่วนก่อนนะครับลบออกทีละส่วนเดี๋ยวค่อยต่อเส้น นะครับ offset เท่าไหร่ offset ประมาณ 0.4 ไม่ประมาณ4เช็คเลยนะฮะตรงนี้นะ ผมเอาตรงจุดนี้นะฮะแท็กก็ตรงนี้นี่ฮะจุด4นี่นะครับ ทำไมมันถึงเป็นมุมแบบนี้ก็เพราะว่าผมไม่ได้ใช้มุมเอียงของเขา ถ้าเราใช้มุมเอียงตรงนี้ของเขานะครับเนี่ยฮะลากลงมาแบบนี้ ตัวของมันจะไม่ได้ระยะตรงนี้นะฮะ มันจะต้องเอียงเข้ากับระนาบนะครับผมก็เลยไม่ได้ใช้มุมเอียงของเขานะผมใช้ตามองศาจริงๆนะประมาณนี้นะครับโอเคผมจะลบส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องไปก่อนจะได้ไม่งงนี่นะครับ นี่นะโอเคนะ นี่โอเคก่อนโอเค จากนั้นก็ไปที่ยางลบนะครับลบชิ้นงานพวกนี้ออกไปก่อน นี่นะครับอ่ะประมาณนี้โอเคจากนั้นก็ offset เลยไปที่ offset อยู่ใส อยู่นี่นะครับจุด C นี่ offset ลงมาได้ไหมจุด C ถ้าไม่ได้จุด 4 นะครับให้เคลียร์เส้นนี้ออกไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะงง นี่ นะครับไปที่ offset ใหม่ จุด 4 นี่เราจะได้ค่านี้ออกมาแบบนี้นะครับจากนั้นก็เขียนเส้นต่อขึ้นไป จำเลยนะครับ สามารถกดลูกศรขึ้นไปเพื่อบล็อกงานนะบล็อกทิศทางบล็อก รูปแบบของเขาเนี่ยนะฮะ ลากขึ้นมาแล้วก็คลิกเลย Escape ไป นี่นะครับแล้วก็ลบเส้นนี้ไม่เกี่ยวข้องไปก่อน เส้นนี้ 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 เส้นนี้นะครับซูมก็ดูนะจะเห็นนะครับคือถ้ามีขยะนิดนึงเนี่ยมันจะทำให้ชิ้นงาน มีปัญหาได้นะครับชิ้นงานมีปัญหาได้นะครับผมโลกไปแล้วนะนี่นะครับ โอเคจะได้รูปทรงนี้ออกมาก่อนนะครับทีนี้เพื่อนๆน้องๆมาดูนะครับรูปทรงสองตัวนี้เราควรแยกกันเลยนะแยกให้ชัดเจนเลยผม double click ที่ตรงนี้นะฮะ คลิกขวาแล้วผมก็เลือก make group ไปเลยส่วน ตัวหลังคา double click ไปนะครับคลิกขวาแล้วก็เลือกเป็น make group ไป นะครับ คือชิ้นงานตัวด้านบนนะครับก็จะถูก แยก solid กันคนละอย่างเวลาถูกสร้างขึ้นมาอ่ะทีนี้เรามาดูกันก่อน นะครับถัดมาผมจะไปที่ทิศทางนี้นะฮะเพื่อจะดูขนาด เช็คแบบนี้ก็ได้อ่ะหมุนให้ดูแบบนี้เลย นะครับ โอเคผมเข้าใจผิดผมนึกว่าไอ้เส้นตัวนี้ไม่ตรงแต่อันนี้ถูกแล้ว นะครับไม่เป็นไร อันนี้คือระยะที่ได้นะครับก็ไปที่ตลับเมตรก็ได้นะครับใช้ตลับเมตรใช้ได้หลายตัวนะครับ13 จุด นี่นะฮะ 13.33 ถ้าเป็น dim ล่ะ dim เช็คได้ไหม นี่นะครับ ดึงเลย 13.33 คือกันนะโอเค นะครับ ไปที่คำสั่ง push pull นี่นะฮะคลิกขวาชิ้นงาน edit group คลิกแล้วก็ป้อนค่าเลยนะครับ 13.33 enter ไปนะครับคลิกขวา close ออกไป บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าเราเลือกทรงกลมเนี่ยนะครับแล้วไม่อยากให้มันเป็นเหลี่ยมเนี่ยมันทำได้ไหมมันทำได้นะครับคือทรงกลมวงกลมมันเป็นแบบนี้ผมขอเบรกนิดนึง นะครับวงกลมเนี่ยมันมีให้เลือกเนี่ย นะครับ พวกนี้ฮะ เป็นการสร้างวงกลมแต่ถ้าสมมติว่าผมเลือกพายไม่ใช่วงกลมสิ arc เนี่ยผมคลิกตัวนี้ เราสามารถเปลี่ยนความถี่เนี่ยตรง 12 เนี่ยนะครับคือปกตินะครับปกติการคลิกสร้างเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ถ้าสมมติว่าผมใช้ arc ก่อนนะเนี่ย test นะครับ arc เนี่ยฮะไอ้ไซส์ตรงเนี้ย ตรง 12 เนี่ยไม่ใช่สิอันนี้คือ arc เนาะ ผมเข้าใจผิด ถ้าเป็นวงกลม นี่วงกลมเนี่ยนะฮะเราสามารถถ้าสร้างชิ้นงานตัวนี้จากวงกลมเนี่ยเราก่อนที่เราจะสร้างเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตัวไซส์นะครับก็คือ 12 เนี่ย วงกลมมันจะมีรูปแบบถ้า ไซส์มัน เยอะ ถ้าไซส์มันเยอะมันก็จะเนียนขึ้นอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าไซส์มันเยอะมันจะเนียนขึ้นนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือเข้าใจก่อนเนาะในรูปแบบของการปรับแต่งตัวนี้นะฮะ คืออยากพาทำตัวเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะ test ที่วงกลมก่อนไปที่ circle เนี่ยนะฮะป้อนค่าอะไรอ่ะสมมติว่าผมใส่สัก30ป้อนค่าจากคีย์บอร์ดเลยนะ30 enter นะครับจากนั้นค่อยคลิกจุดที่ต้องการสร้างอ่ะสมมติว่าผมใส่ที่ 1แล้วกัน enter ไปจะเป็นแบบนี้ฮะ ดูนิดนึงนะเห็นไหม อ่ะทีนี้ถ้าไปที่ circle ใหม่นี่นะฮะกด Escape ออกไป เลือก circle ใหม่แล้วผมป้อน12ป้อนจากคีย์บอร์ดนะ enter ไป เนี่ยฮะ arc เหมือนกัน arc เหมือนกันทีนี้ถ้าเป็น high ผมใส่24เลย ขอบมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ แฟบ นี่ถ้าสมมติว่าผมใส่ ไปที่ arc ใหม่ พายเนี่ยอ่ะผมเอาแค่12 enter ไปแล้วคลิก นี่ฮะมันก็จะมีเหลี่ยมเห็นไหม ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้รับไว้ในฐานที่เข้าใจก่อนเนาะคืออยากจะให้เพื่อนๆน้องๆได้เห็นในคำสั่งพื้นฐานเพราะมันยังอยู่ในส่วนของพื้นฐานอยู่โอเค อ่ะก็ประมาณนี้นะครับจะได้รูปทรงนี้ นะ ถัดไปนะครับตรงนี้ผมอยากจะเอาออกมาข้างละ ยืดออกมานะครับข้างละ 0.5 อ่ะเดี๋ยวสร้างเป็นหลังคาเข้าไปก่อนนะครับ ไปที่ push pull คลิกขวา นะครับแล้วก็ edit groove คลิกตรงนี้นะฮะผมเอามาเต็มก่อนนะเต็มก่อนก็คลิกไปที่ตรงนี้ก่อนนี่จากนั้นก็เข้าไปที่ตรงนี้ฮะป้อนค่า 0.5 enter ไป 0.5 enter ไปนี่นะฮะจะได้รูปทรงแบบนี้ออกมาก่อนโอเคจากนั้นนะครับทีนี้มาดูจุดสำคัญคือถ้าสมมติว่าเราเลือกที่ชิ้นงานไปแบบนี้ เลือกชิ้นงานนะครับ เราสามารถเลือกผิวตรงนี้แล้วก็ใส่ material เข้าไปได้เลย ใส่ material แต่ถ้าเอาตามนี้นะผมคลิกขวาออกก่อน จะเห็นขอบแบบนี้คือเขามีขอบ กินขอบตรงนี้เข้ามาสมมุตินะครับเราคลิกไปที่ชิ้นงานคลิกขวา edit group นี่นะครับคือปกติเราสามารถกำหนดขอบ ในทิศทางนะฮะในทิศทาง เดี๋ยวผม move ให้ move ดีกว่า move เอานะฮะ move เอา ฟืบออกมากดปุ่ม control ผมเอาสักจุดหนึ่งแล้วกันนะ สวยไหมจุดหนึ่งเอา จุด25แล้วกันจุด25นี่ move ออกมาครับ กดปุ่ม control จุด25นี่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเว้น ส่วนที่จะต้องใส่ material ได้ทีนี้ไปที่ material เลยกดที่ตรงนี้นะครับ ดู material ก่อนที่ ใช้งานตรงนี้มันจะมี in model in model กดเข้าไปแล้วเลื่อนเมาส์มาจะเห็นลายนี่ฮะ นะครับลายหลังคาทีนี้ลายหลังคาเวลาเราเลือกลายหลังคากดตรงนี้นะครับเราก็ใส่ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับไอรอนหลังคาเนี่ยมันจะไปในทิศทางนี้ นะครับซึ่งมันไม่เหมือน ตัวอย่างไง เห็นไหมฮะเกิดจากอะไร มันเกิดจาก รูปทรง โค้งเนี่ยหรือรูปทรงกลมมันจะมีปัญหาแบบนี้แต่ถ้าเป็นผิวในลักษณะ ระนาบเดียวกันเส้นตรงมาดูกันก่อนผมจะไปที่คำสั่ง rectangle เขียนให้ดู แล้วเราใส่ นี่นะฮะมันจะเป็นทิศทางเนี้ยเห็นไหมถูกใช่ไหม แต่ทิศทางนี้ไม่ถูกวิธีแก้อันนี้ผมทำวิดีโอสอนไปไว้ให้ดูแล้วนะแบบเร็วๆนะฮะเข้าไปดูอีกทีหนึ่งได้ทีนี้มาดู กับตรงนี้นะฮะผมจะเปลี่ยนทรงหลังคาตัวนี้ ไปที่ selection ก่อน นะครับ อันนี้คือเราจะ เอาไปวางที่ตรงนี้นะฮะเราจะเอาชิ้นงานไปวางที่ตรงนี้ก่อนอื่นนะครับณตรงนี้เองเนี่ยเราต้อง ผมจะคลิกขวาก่อนขอแยกชิ้นงานตัวนี้ก่อนนะครับไปที่ export นี่นะจะแก้ไขทรงนี้นะฮะ โอเคแล้วก็นะครับผมคลิกที่ชิ้นงานตัวนี้คือคลิกที่ชิ้นงานตัวนี้แล้วคลิกขวามันจะมี texture ครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้คลิกขวาไม่มี texture นะฮะมันเป็นอย่างที่บอกไปเป็นทรงโค้ง คลิกชิ้นงานคลิกขวาไปที่ texture ครับเลือก จะไม่เห็น คลิกชิ้นงานคลิกขวาเลือก texture ครับแล้วก็เลือก project นี่นะครับจากนั้นนะครับผมคลิก stamp คลิกตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้ฮะเห็นไหมมันถึงจะเปลี่ยนให้ นี่นะครับผมคลิกขวา ไม่ใช่คลิกขวาสิกด selection ออกไปเลยก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ขึ้นมาตัวนี้ลบทิ้งไปเลยนะครับ delete ไปเห็นไหมเราก็ได้ทรงหลังคาตัวนี้ออกมาในลักษณะนี้ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือเงื่อนไข triple click triple click ก็คือเป็นการเลือก ตัวกรุ๊ปตัวเมื่อกี้ นะครับแล้วก็ไปที่ make group ก็จะอยู่ในทรงนี้เหมือนเดิมนะอันนี้ก็อยู่ในกรุ๊ปนี้นะครับผมเห็นไหม รายละเอียดนะครับในการสร้างก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทรงแรกนะครับก็คือ Curved Roof นะฮะน้องๆเพื่อนๆในห้องเรียนออนไลน์ นะครับทั้ง Channel ในส่วนของ YouTube นะครับ แล้วก็ในส่วนของเพจห้องเรียนออนไลน์หรือกลุ่มอื่นๆ หรือใน TikTok นะครับค่อยๆดูแล้วก็ค่อยๆฝึกตามนะครับผม อันนี้เป็นหลังคาตัวแรกนะครับของ หลักสูตรที่จะสอนพาเพื่อนๆน้องๆทำ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเลยกันนะครับ คือ เราอยากจะได้กำลังใจในการสร้าง เพจนะครับที่เป็นส่วนในการนำเสนอการสอน เพราะว่าแน่นอนนะฮะ คนสร้างนะครับ ก็อยากทราบว่ามันเป็นประโยชน์กับน้องๆเพื่อนๆหรือเปล่า ดังนั้นถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเลยกันนะครับ ผมจะได้พาทำในส่วนของหลังคาทรงอื่นๆนะครับ น้องๆขอเข้ามาได้นะครับ ไม่ได้พาทำตามตัวนี้นะ ถ้าอยากจะเห็นทรงไหนก่อนขอเข้ามาได้เลยนะครับ ทรงไหนก่อนขอเข้ามาได้เลยนะฮะแล้วจะพาเพื่อนๆน้องๆทำอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมดังนั้นใครที่สนใจนะครับ ก็ไฟล์วิดีโอ นะครับ หรือแบบฝึกหัดก็เข้าไปดูในเพจห้องเรียนออนไลน์หรือใน Channel YouTube ด้วยนะครับผมติดปัญหาการใช้งานนะครับ หรือสนใจคอร์สเรียนอื่นๆ สอบถามมาได้ที่ ID Line A ตัวเล็ก 0109 2551 นะครับ A ตัวเล็ก 0109 2551 หรือโทรศัพท์ 098 509 8861 นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใน รูปทรงถัดไปสวัสดีครับ